สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องสเปกตรัมและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างมากในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราก็จะมาแนะนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าว่ามีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ใช้งานอย่างไรในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือช่วงความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานและความถี่ที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นช่วงต่างๆ ตามคุณสมบัติ และการใช้งานได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ คลื่นวิทยุนะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นมากที่สุด ในสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า โดยคลื่นวิทยุใช้ในการสื่อสารต่างๆ เช่น 1. การสื่อสารโทรศัพท์มือถือ โดยใช้คลื่นวิทยุในการส่งสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือและเสาสัญญาณ 2. การกระจายเสียงและโทรทัศน์ โดยคลื่นวิทยุใช้ในการส่งสัญญาณของสถานีวิทยุและสถานีโทรทัศน์ 3. การสื่อสารผ่านดาวเทียม โดยใช้คลื่นวิทยุในการส่งข้อมูลจากดาวเทียมไปยังสถานีภาคพื้น 4. การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เช่น การศึกษาโครงสร้างของกาแล็กซี ดาวฤกษ์ 5. การสื่อสารในระบบต่างๆ เช่น ระบบ GPS Wi-Fi และบลูทูธ
คลื่นไมโครเวฟนะคะคลื่นไมโครเวฟจะมีความถี่อยู่ที่ 10 ยกกำลัง 9 ถึง 10 ยกกำลัง 12 ค่ะ 12 เฮิรตซ์ค่ะ มีความยาวคลื่นอยู่ในระดับมิลลิเมตรและเซนติเมตรค่ะ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือ 1 เตาไมโครเวฟนะคะ อุ่นอาหารโดยทำให้โมเลกุลน้ำสั่นสะเทือนค่ะ 2 นะคะ การสื่อสารใช้เป็นแหล่งส่งเสียงหรือส่งสัญญาณค่ะ เรดาร์นะคะก็คือใช้ตรวจจับตำแหน่งและอัตราของวัตถุค่ะ
ในส่วนของคลื่นรังสีอินฟราเรดนะคะ มีความถี่อยู่ที่ประมาณ 10กำลัง 12 ถึง 10กำลัง 14 เฮิรตซ์ค่ะ และมีความยาวอยู่ในระดับไมโครเมตรและมิลลิเมตรค่ะ สามารถยืดหยุ่นผ่านหมอกและเมฆได้ดีกว่าแสงที่มองเห็นค่ะ ซึ่งการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ เช่น กล้องอินฟราเรดถ่ายภาพและแสดงอุณหภูมิของวัตถุค่ะ ดาวเทียมสำรวจโลก วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของป่าไม้และการเคลื่อนที่ของฝูงสัตว์ค่ะ รีโมทคอนโทรลก็คือควบคุมอุปกรณ์เช่นทีวี หรือเครื่องปรับอากาศต่างๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐภูมินเนียช่วย วันนี้ผมมาพูดเรื่องแสงครับ แสงมีความถี่ 4.3 คูณ 1014 ลบ 7.5 คูณ 1014 เฮิรตซ์ครับ มีความยาวคลื่นในสุญญากาศ 400 ถึง 700 นาโนเมตรครับ แสงที่ตามองเห็นได้มีสีต่างๆ ตามความยาวคลื่น แสงสีม่วงมีความยาวคลื่นน้อยที่สุด แสงสีแดงมีความยาวคลื่นมากที่สุด การใช้ประโยชน์ของแสงครับ การมองเห็นช่วยให้มนุษย์และสัตว์รับรู้สิ่งรอบตัวครับ การผลิตไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นไฟฟ้าครับ การสังเคราะห์ด้วยแสง พืชใช้แสงในการสร้างอาหารครับ เทคโนโลยีเลเซอร์นำไปใช้ในการแพทย์ อุตสาหกรรม และสื่อสารของคุณครับ
ประเภทของรังสีอินฟราเรดแบ่งเป็น 3 ประเภทตามความยาวคลื่น 1. อินฟราเรดใกล้ 0.7 ถึง 1.5 ไมโครเมตร ใช้ในการอุตสาหกรรม เช่น อบสี อบแห้ง 2. อินฟราเรดปานกลาง 1.5 ถึง 4.0 ไมโครเมตร ใช้ในการสื่อสารด้วยเส้นใยนำแสง 3. อินฟราเรดไกล 4.0 ถึง 1,000 ไมโครเมตร ใช้ในอุปกรณ์ให้ความร้อน เช่น เครื่องอบซาวน่า
ครับสไลด์ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับย่อมาจาก Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation นะครับเป็นแสงที่มีพลังงานสูงความถี่เดี่ยวและมีทิศทางชัดเจนนะครับชนิดของเลเซอร์นะครับก็จะมีแบบต่อเนื่องครับแบบพันครับการประยุกต์ใช้เลเซอร์นะครับก็จะมีในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะใช้ตัดและเชื่อมวัสดุครับในการแพทย์นะครับใช้ผ่าตัดศัลยกรรมหรือว่ารักษามะเร็งครับแล้วก็ การสื่อสารนะครับจะใช้ในไฟเบอร์ออปติกครับการอ่านแถบรหัสสินค้าครับการอ่านสแกน QR code ครับการเก็บข้อมูลแบบ optical ผ่านแผ่น CD หรือแผ่น DVD ครับแล้วก็ holography การสร้างภาพสามมิติครับ